บันทึกโรงเรียนบ้านคำสมิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 4 ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าป่าคอมพิวเตอร์ นับเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ภาคภูมิใจของชาวบ้านคำสมิง อันเกิดจากความรู้รักสามัคคีจากหลายส่วนหลายฝ่ายอาทิ คณะกรรมการการศึกษา คณะกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้าน คณะอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกับคณะจิตอาสาร่วมพัฒนาโรงเรียนนวัตกรรมบ้านคำสมิง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพิ่มโอกาส และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาทักษะดิจิทัล ให้ใกล้เคียงกับนักเรียนในเมือง ด้วยการจัดหาทุนผ่านผ้าป่าคอมพิวเตอร์ เพื่อลูกหลานบ้านคำสมิง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. จัดซื้อและสร้างระบบอินเทอร์เน็ตในโรงเรียน 2. จัดซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีสมรรถนะเหมาะสมกับนักเรียนระดับประถมศึกษา อย่างน้อย 20 เครื่อง 3. เพื่อใช้จัดโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น 4. เพื่อใช้ในการจัดโครงการหารายได้ในระหว่างเรียน โดยนักเรียนร่วมกันทำงานกับผู้ปกครอง 5. เพื่อพัฒนาและยกระดับโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนนวัตกรรม และประการสุดท้ายเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ที่จำเป็นอีกด้วย วันนี้ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี คือท่านสฤษดิ์วิทูล ที่ได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานพิธีในครั้งนี้ อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเป็นโรงเรียนเก่าบ้านเกิดของท่านอีกด้วย ในนามชาวบ้านคำสมิง ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง และขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย เรามาชมบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจของบวร บ้าน วัด โรงเรียนบ้านคำสมิง ครั้งประวัติศาสตร์กันครับ
สวัสดีครับ ได้มาครับสมิงเดือนที่2 3มั้งนะครับ ช่วย หลายๆโรงเรียนก็ทำมาแล้วประเทศไทยเนี่ย มีตัวอย่างที่ดีสุดคือโรงเรียนลำเงินจบไปแล้วมีเงินฝากคนละประมาณ 2-3 หมื่นบาท นะจบแค่ประถมปลายมัธยมไปต่ออีก แต่ที่มันได้ก็คือได้ความรู้ ได้รู้จักตัวเอง นะจึงเป็นที่มาของ ท่านอาจารย์นิคมพีนิคมเนี่ย ลูกพ่อครูเขียนเนี่ย ซึ่งมันจะปล่อยให้เด็กทำไม่ได้ครูก็ต้องทำหมู่บ้านชุมชนก็ต้องทำ ก็ต้องมีความคาดหวังเขาเรียกว่าสมัยนี้เขาเรียกต้องโฟกัสต้อง เอาใจใส่เขาจริงๆนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งว่าถ้ารองนายกนะครับการแก้จน ที่ศึกษาเนี่ย นะ มันต้องเริ่มการศึกษาก่อนที่จะแก้จน ขยับว่าเนี่ยเราที่สร้างก่อนที่นี้เด็กคนนี้มีอาชีพเข้าไปทำเนี่ยเด็กคนนี้โตไปตอนนี้เรียนต่อคณะเรียนต่อมีงานทำ นะครับบริษัทหรือหน่วยงานจะจ้างแล้ว ถ้าสร้างคนนี้1คนก็ได้ก็มีความสุข20 คนยิ่งดีถ้าโรงเรียนนี้6ต่อไปก็ดี นะปลายน้ำก็ดีกลางน้ำก็ดีต้นน้ำก็ดีที่นี่ถูก ก็คำว่าโรงเรียนนวัตกรรมบ้านคำสมิง นวัตกรรมไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีคอมพิวเตอร์อาชีพต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเรามีจุดแข็งอะไร นะครับสินค้าเด็กทำได้ไหมผู้ใหญ่เรามีแม่น้ำลำโดมของเรามีแหล่งใสแล้วฉันคือต้องสร้างและให้เด็กนั้นนะรับโรงเรียนนวัตกรรมกองทุนและกิจกรรม และกลุ่มที่แข็งแรงจากเด็กๆของเราพยายามสร้างแรงบันดาลให้เด็กๆทำตัวอย่างให้เขาเห็น นะครับทำตัวอย่างให้เขาเห็นในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับอยู่ในอาการ
มิ ยา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานตติยังนะสห
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมานังคัจฉา สัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมทนะโมมหา
มะยังพันเต ปังสกุระ จีวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ครับซึ่งผ้าบังสกุลจีวร ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่เรานำมานะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่ากำลังรวบรวมอยู่นะครับ
ทุกท่านที่ถวายในวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนสำหรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ยานัง อัคคัปปะโตปะโม มังคลังยสุเยทังธัมมัง
โทภควะทิวาเทมิกลาวตาธัมโม ธัมมังนัมัสสามิ
ครับยอดที่มาในวันนี้นะครับยังไม่ได้ไปปรับไปอะไร
ต่อรองราคาได้เครื่องละ 14,790 บาท เป็นคณะกรรมการที่ไปจัดซื้อมาอีกนะคะ เนาะก็จะได้อีกประมาณเท่าไหร่6เครื่องหรือ7เครื่องรวมกันก็จะเป็น
นิคมทองพิทักษ์และผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับเห็นหน้าค่าตาก็จำกันได้หมด ท่านอดีตผู้ว่าท่านอนุมัติเงิน 100,000 บาทมาให้ผมทำ ถนนหนทางจะได้จากรอพาณิชย์นะครับแล้วก็ อาคาร
อย่ามาเพิ่งรถแห่เด้อแม่เด้อ
กราบขอบพระคุณท่านอดีตผู้ว่า
โรงเรียนบ้านคำสมิง ขอกราบขอบพระคุณคณะผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้มอบคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านคำสมิงในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ